กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนายแหยมครับ คุณช้อยมะลิทองไปถอดมงคลให้ไอเซียนหรือคฤหาสน์สสุภาวัน เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกต้นปีครับปีใหม่มาสิบเก้าวันนั่น คฤหาสน์สสุภาวันแพ้ครับพ่ายคะแนนกับขุนเข่าเวตาลำน้ำมูลสสุมาลีไฟนี้ถือว่าล้างตาครับ หนึ่งและสองรวมกันจับตาดูนะครับ มาดูรูปร่างอย่างนี้แล้วไม่น่าจะชกกันได้ครับโอ้ยโดนศอกแล้วทัดมาลาแตกเลยครับ โอ้โหยกหนึ่งครับต้นยกหนึ่งแตกแล้วครับลำน้ำมูลครับคิ้วซ้ายเลือดไหลแล้วขึ้นก้านคอ นี่โอ้ย เตะเข้าไปเต็มเปรี้ยงเลยครับที่หน้าขาแตกแล้วครับลำน้ำมูลขุนเข่าเวตาลเจอศอกคฤหาสน์สสุภาวันครับทัดมาลาเข้าไปแตกเลยครับโอ้ย และแผลนี้ครับห้าเข็มแล้วครับ ดูครับมั่นใจเหลือเกินครับล้างตาครับวันนี้ ล้างตาน้องหน่อยเถอะพี่ขอล้างหน่อยแม่ผงเข้าตามาปีเกือบปีแล้วครับ ดูครับเอาอีกแล้วครับสอยอีกแล้วทัดมาลาอีกแล้วทัดมาลาอีกแล้วต้องถอยเลยครับโอ้โห ดูครับมวยอาวุธเยอะ เผลอไม่ได้ครับชกกับคฤหาสน์นี่ ตรงไหนโหว่ตรงไหนรั่วไม่ได้เลยครับ อาวุธนี่คมเฉียบขาดทุกลูกเอาแล้วครับ ขึ้นมาเป็นต่อด้วยครับลำน้ำมูลนั่น เสียนบนล็อกก็ให้เป็นต่อสิบเก้าเลยครับนี่เป็นหนึ่งและสองรวมกันแล้วครับแตกซะแล้วครับขุนเข่าเวตาลของเรา โอ้โหแล้วครับคว้าแล้วครับในนี่เป็นของลำน้ำมูลเลยครับ ล้วนๆท้องไม่ดีไม่แข็งจริงนี่แม่แทงทะลุเลยครับเอาครับเอาศอกคืนบ้างดูไอเซียนครับโอ้โหดูครับ จังหวะฟันศอกนี่ไม่ว่าอยู่ตรงไหนครับฟันได้ตลอดกดคอแล้วครับตัวใหญ่กดตัวเล็กครับลำน้ำมูลเอาโดนศอกอีกงูไม่ให้เกาะครับ เกาะไม่ได้ครับดูกับทัดมาลาครับ อือหือไม่ให้เกาะครับ คอของพี่น้องอยากเกาะอืมอะไรทำนองนั้นแหละครับห่วงมากเกาะได้อย่างเดียวครับน้องจอย มาอย่า เกาะเหรอเกาะเหรอเกาะไม่ได้ครับไม่ให้เกาะค้ำแทงครับเกาะไม่ได้ก็ค้ำแทงฟันศอกอีกแล้ว ขึ้นก้านคอครับตัวเล็กเตะตัวใหญ่โอ้โหติดต้นไหลนะครับ ดูครับคฤหาสน์ดูครับโอ้โหดูครับ แม่ดูมันเหมือนง่ายครับแต่ทำจริงๆมันไม่ง่ายแล้วครับโอ้โหดูกดแล้วดูครับโอ้โหศอกล้วนๆหมดยก โอ้โห แต่อีกด้วยครับดูครับ นี่ครับฟันง่ายๆอย่างนี้ครับแตกเลยครับคิ้วซ้ายของลำน้ำมูลครับคฤหาสน์ชี้ให้ดูครับว่าแตกแล้วนะน้องน้องแตกแล้วเข้ามาสาดด้วยแข้งซ้าย อือดูครับเข้าไปฟัน ฟันทั้งไหล่ขึ้นก้านคอครับดีติดต้นไหล่ตัวเองเตี้ยกว่าเยอะเลยครับอือ อีกมุมหนึ่งครับค้ำแล้วแทงเกาะยังไม่ติดครับฟันอีกดอกหนึ่งครับดอกนี้ นี่ยกที่สองนะครับ สองแผลครับสองยกโอ้โหเหนือหูขึ้นไปครับแต่อีก
ระหว่างปานเพชรภูสวัสดิ์
ลำน้ำลำน้ำมูลขุนเข่าเวตาลเจอไปสองแผลครับยกละแผล
กับคฤหาสน์เล็กสอสนามชัยเป็นมวยคู่
โอ้โหสองแผลแล้วครับ
สังกรเชิงรัตกาสุพัฒน์
แผลหลังนี่หกเข็มนะครับ
ปะทะกับกันพยัคฆ์สิทธิยอดธง
ห้ากับหกสิบเอ็ดแล้วครับ
เป็นมวยรองคู่ที่
ตายเลยครับโอ้โห
Round three of the
ชมกันต่อครับยกที่สาม บรรดาบนล็อกครับสัมเซียนทั้งหลายก็ยังให้ตัวใหญ่ครับ เชียร์มวยตัวใหญ่แฟนไม่ดุแฟนไม่ว่าครับยังเป็นต่อสามสองครับชมกันต่อตัวใหญ่ต่อต่อตัวเล็กสามสองครับ อือหือเข้ายังไงครับดูครับเข้าไปไม่ได้ครับเจอศอกอีกแล้วครับโอ้โหเอาศอกมาแก้เข่า ดูครับค้ำหน้าเอาไว้ครับ คว้าแล้วครับลำน้ำมูลขุนเข่าอาชีพถนัดต้องตีครับ พวกทอมดันดีตีได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ คฤหาสน์สู้แล้วครับกดดูครับกดลำตัวครับกดไว้แน่นๆให้ตีลำบากครับตีก็ตีไปเถอะหักลงมาแล้วสาดแข้งฟันศอกดูครับ ฟันศอกเอาอีกแล้วครับ เอาศอกมาแก้ เอาศอกมาแก้มวยเข่าแต่อีกแล้วหรือเปล่าครับเลือดไหลออกมาเยอะยังไม่แตกแล้วครับแต่เลือดเริ่มไหลแล้วครับคนล็อกเริ่มเจียวจ้าวแล้ว โอ้โหคฤหาสน์เองก็โดนเลือดคู่ต่อสู้ครับถึงเลือดแล้วลำน้ำมูลกัดฟันแล้วครับแทงครับแทงไม่ให้เข้าคฤหาสน์ดูครับ เอามือค้ำหน้าแล้วครับ ล็อกเอาเสียงตีตีมาแล้วครับคุณตีมาผมก็ฟันคุณ เอาแต่อีกหรือเปล่าครับโดนอีกสองดอกแล้ว เลือดเปลือกใบหน้าของคฤหาสน์ด้วยครับ เลือดคู่ต่อสู้นะครับคฤหาสน์ยังไม่แตกหรอก เริ่มแล้วครับเริ่มมีทาซาแล้วครับ เดี๋ยวจะออกก็ทารุณทารุณนะครับจะให้กรรมการเรียกแพทย์สนามมาตรวจ นายแหยมก็ยังเห็นว่าเลือดยังออกไม่มากครับ เริ่มตีตีครับเสียงเชียร์มาแล้วครับล็อกแน่นๆล็อกใต้ปีกแล้วตีแล้วครับตีได้ไหมเนื้อได้เปล่า ยังไม่ค่อยได้เนื้อครับต้อง เข่าอย่างเดียวครับลำน้ำมูลนี่เอาแล้วครับแหมอ้าวเกือบไปครับ อืมเกือบโดนตามน้ำหมดยกที่สาม
หมดยกที่สาม
ดูภาพช้าครับเข้ามานี่ครับจังหวะที่เข้ามานี่หักศอกแล้วครับบวกด้วยศอกซ้าย ขามพยายามจะล็อกครับตีครับ คฤหาสน์พยายามจะขึ้นบนครับ ดูครับหาหาเหลี่ยมแล้วครับ ดูจังหวะคู่ต่อสู้เปิดช่องว่างฟันไปสองเชี้ยครับ เข้ามาค้ำแทงไม่ถึงครับดอกนี้ถีบไม่ให้เข้าคฤหาสน์ ดูความเป็นอัจฉริยะของมวยตัวนี้ครับ แตกเลยครับโอ้โห แต่อีกแผลหนึ่งแล้วครับที่กลางศีรษะครับเลยหน้าผากขึ้นไปสามแผลแล้วครับโอ้โห สามยกสามแผลครับยกหนึ่งแผลแรกห้าเข็มยกสองแผลที่สองหกเข็มและยกสามแผลที่สามเจ็ดเข็มครับสิบแปดเข็มนายแหยมดูแผลครับได้ไหมเลือดยังไม่ออกเยอะครับชกได้ ชมกันต่อครับ แฟนบอลล็อกน่าเชื่อมากครับเชื่อในความ เป็นเจ้าแห่งความทรหดของลำน้ำมูลครับยังเป็นต่อถึง ห้าสี่ ดูครับจะตีได้ไหมยกสี่นี่อ้าวทิ้งตัวครับโดนเขาจับเข็นเขาจะไถนาคฤหาสน์ชิงทิ้งจังหวะทิ้งตัวไปก่อน โอ้โห สามยกสามสามแผลสิบแปดเข็มไปแล้วทิ้งตัวอีกตีไม่ได้ครับคฤหาสน์ไม่ยอมให้ตีเข่าครับ เดินติดติดแล้วครับลำน้ำมูลจะต้องตีครับทำให้ชัดเจนครับยกนี้ ยังเป็นต่อถึงห้าสี่เสียงตีตีมาแล้วครับ อาชีพที่ตัวเองหากินได้ดิบได้ดีมาเพราะเข่านี่แหละครับคุณทอมดันดี กดตีได้หรือเปล่าครับยังตีไม่ค่อยได้เนื้อแล้วครับ ตีตัดกำลังครับจะให้เครืออ้าวโดนศอกอีกจะให้คฤหาสน์แผ่วหมดยกที่สี่ตีไม่ได้ครับ วิ่งเข้าไปเจอแข้งซ้ายดอกนี้เต็มเต็มลำตัวครับ โดนอีกดอกหนึ่งแล้วจะจับเข็นครับคฤหาสน์ชิงชิงทิ้งเลยครับอย่าอย่ามาตีฉันเลย <laughs> หักศอก เอาศอกมาแก้มวยเข่าครับ โอ้โหดูครับเล็กกว่าสั้นกว่าเยอะครับร้อยสิบเก้าก็จริงครับแต่เสียเปรียบช่วงชกตีไม่ได้ครับทิ้งตัวไปอยู่ข้างเชือก ยกสุดท้ายครับขึ้นยกที่ห้าไปเลยครับสี่ยกตีเข้าไม่ได้ ไปไกลครับไอเซียนคฤหาสน์สสุภาวรรณไปเป็นต่อไกลลิบแล้ว เข้าไปเจอแข้งซ้ายอีกดูครับยกนี้จะทำอย่างไรครับขุนเข่าเวตาลวันนี้โอ้โห เข่าแพ้ศอกครับเป็นไปได้ครับมวยเน็บแล้ว เน็บ ตียังไม่ได้เนื้อครับดูครับ ให้ตีครับตีได้แต่ว่าไม่มีโดนหน้าท้องครับโดนแปะแปะหักหักทิ้งลงไป เลิกเลยครับอย่างนี้โอ้โหตัวเล็กหักตัวใหญ่ครับ หมุนออกข้างเอาแล้วครับตีได้ไหมตีแล้ว ตีแล้วแต่ยังไม่ได้เนื้อครับดูครับคฤหาสน์ผลักออกทีตั้งแขนกล่าวทิ้งตัวไว้อย่าตีฉัน ตีพี่ไม่ได้หรอกน้องโอ้เข้าไปเจอแข้งซ้ายครับดูครับแล้วผลักออกหมุนออกข้างทีทำลายจังหวะแล้วครับ แม่เจอมวย ไอ คิว เยอะๆอย่างคฤหาสน์ถึงตัวจะเล็กครับแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูแบบพี่เบิร์ดโอ้โหล้างตาสำเร็จครับหลังจากแพ้มาเมื่อเมื่อตอนต้นปีครับอืมเที่ยวหน้า